สำหรับท่านที่ไม่อยากมั่งมีมากมายและร่ำรวยนะครับ ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับไถออกไปเลยนะครับ ส่วนท่านที่ใจจดใจจ่อกับความสำเร็จเป็นอัศจรรย์โดยศรัทธาปาฏิหาริย์น้อมจิตอันเป็นศรัทธาส่งกระแสใจเป็นศรัทธานำเงินเข้ากระเป๋าเรียกว่าคาถามหาลาภคาถาเงินแสนเงินหมื่นเงินล้านเป็นภาษาบาลีภาษาเทวดาจะสำเร็จเป็นอัศจรรย์จากท่านที่กระทำคนทำต้องได้คนเก่งต้องดีและมีความสุข โดยการที่เราจะใช้คาถานี้นะครับเงินแสนเงินล้านคาถามหาลาภโดยใช้วันเกิดของเราจำเฉพาะวันเกิดของท่านนะครับว่าจะเริ่มการที่เราจะบริกรรมคาถาโดยนำเงินเข้ามาในกระเป๋าในอันดับแรกเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับห้ามเลยก็คือห้าม ธนบัตรห้าสิบบาทก่อนเป็นอันดับแรกแต่จะส่งเสริมเรื่องทรัพย์นั่นก็คือธนบัตรห้าร้อยบาทเป็นอันดับแรกเลยนะครับส่วนท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับห้ามสีแดงก่อนอันเด็ดเด็ดเด็ดขาดเลยคือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่จะเสริมเรื่องของทรัพย์เลยนี้ไม่มีโดยตรงนะครับแต่จะเสริมเรื่องของราศีมีความราศีมีความโดดเด่นก็คือห้าร้อยก่อนอันดับแรกนะครับหวังว่าคงเข้าใจนะครับเริ่มเลยก็คือวันอาทิตย์นะครับก็คือห้าร้อยก่อนนะครับแล้วก็วันจันทร์ก็คือห้าร้อยก่อนเช่นเดียวกันนะครับส่วนวันอังคารสีไม่มีไม่มีสีใดที่จะห้ามนะครับแต่มีสีที่จะส่งเสริมเรื่องทรัพย์ก็คือ หนึ่งพัน บาทเข้ามาก่อนเลยอันดับแรกนะครับสมส่วนวันพุธกลางวันเสริมเรื่องทรัพย์แน่นอนเลยคือจะต้องเป็นห้าสิบบาทเข้ามาก่อนอันดับแรกนะครับผมส่วนวันพุธกลางคืน เสริมเรื่องของพลังเรื่องของเดชเดชานุภาพแต่จะไม่เสริมทรัพย์โดยตรงนะครับแต่เสริมเรื่องของมีพลังเออเหมือนท่านทำแล้วก็ยิ่งได้อย่างเงี้ยนะครับผมจะต้องด้วย อันดับแรกคือหนึ่งร้อยบาทก่อนเลยนะครับสำหรับท่านวันพุธที่วันพุธกลางคืนส่วนวันพฤหัสนะครับห้ามเด็ดขาดในการที่จะเริ่มแรกในการบริกรรมคาถาแล้วก็นำเงินเข้ากระเป๋าห้าม ห้าร้อยบาทนะครับส่วนจะเสริมเรื่องของราศีนะครับจะไม่เสริมเรื่องทรัพย์โดยตรงแต่เสริมเรื่องของความราศีเรื่องของความโดดเด่นนะครับเงินเข้ามาได้เหมือนกันนะครับต้องเริ่มกันที่หนึ่งร้อยบาทเข้ากระเป๋าก่อนนะครับผมส่วนวันศุกร์ห้ามเด็ดขาดนะครับคือ หนึ่งพัน บาทต้องเอาออกซะก่อนนะครับก่อนที่จะ หนึ่งพัน บาทจะเข้ามานะครับแต่อันดับแรกคือจะต้องออกก่อนนะครับแล้วก็นำทรัพย์เข้ามาก็คือยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทเข้ากระเป๋าเลยอันดับแรกนะครับแล้วก็วันเสาร์เฉกเช่นเดียวกันครับกับวันเสาร์ก็คือตรงข้ามกันเลยคือห้ามสีนี้นะครับก็คือยี่สิบบาทห้ามเลยแต่เสริมทรัพย์เสริมเสริมทรัพย์เสริมสุขเสริมความมั่งคั่งด้วย หนึ่งพัน บาทก่อนอันดับแรกนะครับจำได้นะครับถ้าจำไม่ได้ลองไปดูแต่ละวันเกิดได้นะครับไม่ไม่ได้ทบทวนกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นอย่างอาจารย์ก็ต้องบริกรรมเริ่มต้นกันก่อนก็คือของอาจารย์ก็คือจะเริ่มจากอันนี้ครับอ่า ห้าร้อย กับสีเขียวก็วางอย่างนี้นะครับ ผมวางแบบนี้นะครับ แล้วก็บริกรรมคาถาที่อาจารย์เคยบริกรรมบ่อยๆตอนที่เราขอบคุณไพ่ใช่ไหมฮะพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมพุทธชิตาจัสสัจจานิเกรสะพุทธชิตาสัพพโสนรุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิพระวันตุเมเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือเงินไหลนองทองไหลเข้าเงินไหลมาเทมาไม่ขาดสายเงินไหลเข้ามาอย่างมากมายมั่งคั่งมั่งมีและมากมายสำเร็จเสร็จเป็นอัศจรรย์หลังจากที่เราทำแล้วก็ต้องได้เราเก่งแล้วก็ต้องดีแล้วก็ต้องมีความสุขร่ำร่ำรวยรวยโชคดีมีชัยปลอดภัยมีลาภเงินไหลมาเทมาใช้จ่ายอย่างคล่องไม่ขืดไม่ฝืดไม่เคืองสำเร็จเสร็จเป็นอัศจรรย์จากนั้นเรารูดซิปปิดปั๊บอย่างแรงนะฮะปิดแน่นๆเก็บไว้เออแล้วก็ สามจากนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นภาษาเทวดาที่ท่านจะได้สื่อสารกันนะครับสำเร็จเป็นอัศจรรย์มันก็ไม่เหนือบากกว่าแรงใช่ไหมครับที่เราจะทำเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจอีกอย่างหนึ่งแต่ท้ายที่สุดนะครับคนทำต้องได้คนเก่งก็ต้องดีแล้วก็ต้องมีความสุขสะเสริมด้วยดวงเสริมด้วยลาภก็ยิ่งดียิ่งได้กำไรใช่ไหมเพราะทุกคนกินข้าวหมดแต่เรามีอาหารเสริมและมีของหวานเพิ่มเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นความสำเร็จอยู่ต่อหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยทุกๆท่านนะครับและอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่าท่านเกิดวันไหนเอาสีอะไรเข้ามาด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ